สวัสดีครับวันนี้จะมา ทดสอบนะครับตัวปั๊มไดโวปั๊มแช่ตัวนี้นะครับ24 โวลต์ 350 วัตต์นะครับของยี่ห้อออนเซนนะครับกับแผงโพลีนะครับ340 วัตต์ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวปั๊มนะครับมีความยาวสายอยู่ที่ 10 เมตรนะครับแล้วก็มีของแถมนะครับ เป็นท่อทองเหลืองนะครับขนาด 1 นิ้วนะครับ 1.5 นิ้วครับ แล้วก็ 2 นิ้วนะครับอีกทั้งนะครับแถม ปากคีบนะครับแดงดำ1ตัว หรือ 1 คู่นั่นเองนะครับ ก็แหวนรัดสายยางนะครับขนาด 1 นิ้ว 1 ตัวครับ ต่อไปนะครับมาดูสเปคของตัวปั๊มกันเลยครับ สำหรับสเปคปั๊มนะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อออนเซนนะครับกำลังอยู่ที่350 วัตต์นะครับ24 โวลต์นะครับ ดูดน้ำได้ 6,000 ลิตรต่อนาทีนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 3,800 รอบต่อนาทีนะครับส่งสูง 18 เมตรนะครับความยาวสายอยู่ที่ 10 เมตรนะครับเข้าหัว MC4 พร้อมใช้งานนะครับ ต่อมานะครับมาดูสเปคของแผงโพลี340 วัตต์ตัวนี้นะครับสเปคแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้จะเป็น ชนิดโพลีนะครับ340 วัตต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ 38.36 โวลต์นะครับแล้วก็กระแสนะครับ 8.86 แอมป์นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 22.3 กิโลกรัมนะครับ ส่วนขนาดนะครับอยู่ที่ 2,008 มิลคูณ 1,002 มิลคูณ 35 มิลลิเมตรนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการใช้งานจริงกันเลยนะครับ ตอนนี้แดดประมาณนะครับบ่าย 3 โมงนะครับ ทางร้านนะครับเข้าหัว MC4 พร้อมใช้งานนะครับขั้ว ลบเข้ากับลบนะครับ บวกเข้ากับบวกนะครับ